ครับพี่น้องสวัสดีครับ พ่อเด่นเห็นคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นมาอัน สอนฮวกเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่อเด่นจะไปถ่ายทำให้เบิ่ง ตามคุณยายไปบ่รู้ว่าเราไปไสเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นสินำหาเบิ่งมันสิพ้อบ่พ่อเด่นก็บ่รู้จักเนาะก็สิพ้อบ่นะ ของน้องนี่เรา ห้อยเรามาค้นแล้วพี่น้อง มันคุณแสดงว่ามีคนมาค้นแล้วแสดงว่าห้อยเราละเดี๋ยวพ่อเด่นสินำไปทางพุ่นมันสิเห็นบ่ ครับพี่น้องเห็นแล้ว พูนอยู่ไกลมัน มาตบเบ็ดตัวบ่นะ โอ้ย ยายเอ้ยยาย มาแต่เช้ามันตากแดดแมวแมวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ เดี๋ยวจอบไปพระท่านได้เห็นเฮาเด่นน่ะ คุณพี่น้อง พี่น้องสิเรียกเห็นบ่เนี่ยเอา เดี๋ยวสิจอบเบิ่ง เราเหลียวมาแล้วแล้วโอรัวเราสิเห็นเฮา โอ้ยเพิ่นนั่งตบเบ็ดอยู่พี่น้อง นั่งตบเบ็ดอยู่ท่านเห็นเฮานะ เพิ่นพี่น้องนั่งตบเบ็ดอยู่เพิ่น ลอยไปลอยไปเฮา เห็นบ่เห็นเฮาดอก ปาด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 โธ่บักโม่บักแตงปาดปาดปาดปูดปูดปูดปาด
เอาลูกหัวมาอันติด บักเตี้ยมันเฮ็ดตัวอยู่
เอาเขาก็หนึ่งเข่าตัวเนาะ เจ้าเข้ามานั่งตากแดดแต่ยาย
โอ้ยมันเช้านี่มันบกเลยบ่ได้เอาหมวกเลย
คือว่ามาสอนฮวก
มาซ่อนหัวซ่อนมันซีดเบ็ดนี่แหละ
เออสิเบ็ดพร้อม
อืม
โทษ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 บักโม่บักแตงเลยมัน
พอได้เมื่ออันแก้วนะจ๊ะ
เออ
ลุกไปสองตัวสามตัวแล้วเราบอกบ่ค่อยคิด ไม่ต่อ
แดดก็ฮ้อนป่านนี้มานั่งตากแดดได้ บ่ไหม้หมดแล้วบ่ทั้งหลังนั่น ปาดปาดพอเด่นมาซ้ำนี่ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ได้แล้วบ่ โอ
มันลุดไปหัน้ได้นี่แหละนี่
พี่น้อง ได้หลายแต่ว่าพี่น้อง
แต่ก็ได้นี่
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปาดปาดปูดปูดปาดปาดตัวนี้ได้หลายเติบ
ลองเบิ่งอันบ้าปลาเค็งอันใหญ่มันสิอยู่อยู่บ่เอาหัวคือมันกินนะ
เออ
ตัวใหญ่อีหลีแหม่ ลุดลงนี่แหละนี่
เออ
กบกับตัวห้าวอีหยังนี่บักตามันไล่มาแต่กบให้
เออเจ้าเอาหยังเฮ็ดเฮ็ดเงี้ยวเนี่ย
อ้าวแม่ยังว่าเอาลูกหัว อันที่โต้เว้าอ่ะนะลองเบิ่งดูอ่ะนะ
โอ เออ
แบบซึ้งๆลูกหัว
เออ
ตัวใหญ่บ่
กินฮอดปลาค่อพุ่นแหล้วลูกหัว
อันนั้นแหละ
เขาเจ้าว่าอั่น บักหอยเสรีน่ะก็กินเขามาฝานเป็นเปียงเป็นเปียงแล้วก็ใส่
อันใดคร่าวๆเนาะ
นั่นล่ะ เออ หอยเชอรี่ก็กินพี่น้อง
แม่อยากได้กบเป็นนี่ก็แม่เสียนั้นนี่กบใหญ่ตกลงมันไล่มานี่ปีนั้นแม่เอาลูกเอาเขียด
เออ เจ้า
ทรายอ้อยลูกกบถือ
เจ้าคือว่าสวัสดี เอฟ ซี เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เจ้าคือว่าสวัสดี เอฟ ซี
อ้าลืมก็ได้ พวมเบิ่งตะเบ็ดพวมมัน
พวกมันเอาเจ้า
สวัสดีค่ะ
แดดร้อนๆ
นี่หัน ลงมานึกว่ามันสิบ่ฮ้อน จังไรก็ขึ้นเมื่อแหละ
เอามาตบเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเราแต่
มันยังบ่ฮ้อนคักดอก ฮ่า
ฮ้อนฮ้อนแม่ฮ้อน โอ้ย เสียงรถกระไดแม่เต้นออกแล้ว
ยี่ห้อรถเฮาได้นี่เสียงยี่ห้อรถเฮาได้นี่
เต้นออกแล้ว
เอ็ดไอติน
เขียดเจ้าเด่นนั่น
โอ้เก็บได้ว่าจะเอาเบ็ดมาตามได้นี่ฮะ
กระคูมันนั่นกระคูน้อยเนาะพี่น้องเนาะมันเต้นออกได้ โอ้ยแม่งยังแม่นี่
เขา ฮะ
เนี่ย
เขาเอิ้นแมงอีหยังกันละแมงไง
มันตอดบ่นี่
หืมเขาเอาไปกินแม่แม่บ่เคยกิน
เออ นี่พี่น้องแม่งยังแม่มัน
ในบ้านน่ะนะเขาเจ้า คุมบ้านใหม่เขาเจ้าเพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
อ๋อเขาเจ้าเอิ้นแม่งยังบ่นี่เนาะ
เขาเอิ้นอีหยังเนาะ
พี่น้องแม่งยังบ่
เขากินได้ แม่
ได้ฮอดเห็ดดอกนึงก็ยังเอาอยู่
โอ้ยหมูมันเหี้ยเมื่อคืนบ่ฮู้เมื่อฮอนเหี้ยไล่กุบกุบ
เออ เออ ปาดปูดปูดปาดปาดพี่น้องเอ้ย มันนั่งตากแดดให้นี่เงือดเด้
อ้าวแต่อันเตี้ยยังบ่นอนอยู่เนาะว่าอ้าวบ่นอนก็จ้าแล้วว่าฮู้เมื่อขึ้นเทื่อใดก็เว้าอยู่อ้อมๆอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะ
ไฟ
เตี้ยมันเล่นกิ๊บมันเว้ากับหมู่เว้ากับพวกเล่นกิ๊บมันก็
เออบอกก็บอกนอนเดี๋ยว
โอ้อันเล่นอันนั้นนะเล่นอีเตอก็ลิเกมบ่ อืม
จากแล้วเขาบอกให้นอนพักผ่อนพากันพักผ่อนนำตัว
ห่วยแม่นอนได้แม่
เออ
แม่เจ็บแข้วแม่ฟาดยาลงไปก็หื้อลงแล้ว
เจ็บแขกแล้ว
มันเด้
เออ
บ่อนที่แม่ชี้ให้เบิ่ง แม่ว่าปลาข้อได้กินแบบ
เออ
แม่เห็นลูกมันนี่แหละบอกว่าแม่จะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องจอบเบิ่งก่อน ประเด็นฮ้อนเข้าห่มก่อนปล่อยเรานั่งอยู่หั่นล่ะ ปาดหมวกก็บ่ใส่พี่น้องประเด็นฮ้อนหลาย ขนาดว่าเฮาดำๆเนาะ เราผิวขาวแต่บัดนั้นเรายังขาวอยู่ตากแดดปานนั้น ครับ จอบเบิ่งเราจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิถูกบ่ คันเฮามามันบ่ค่อยถูกดอกคันเฮาบ่อยู่นำถูกอยู่
กินแบบจังซี่แม่ว่าปลาลูกคอกมันสิปลา
พุ่นน่ะสมุนเรามานำแล่นมาแล้ว เอ้ยมาแต่ไส ฮะมาแต่ไส
แม่ ไล่กบก็ยังว่า
มาแต่ไสมาแต่ไส
ถ้าบ่เฮา
ฮะ
ไล่กบลงมาก็บ่เฮานึกว่าหยอก
ไปกัดปลาตายหมดในสานี่
กระโดดลงมา เฮาเนี่ย
เนี่ยหนึ่ง เออ เออ อยู่ในสาปลามันหลายเนาะห้อยมันกัดตายตัวหนึ่งน่ะสาใหญ่สาน้อย
เอามันลงไปได้
เออมันตัวใหญ่ซ้ำเพียมันลงไปอาบน้ำแล้วมันปลามันหลายมันคลองแข้งของขามัน
โอ้อันสาต่อกันทั้งนอกฮะ
เออ
ไม่ได้ล้อมฮะ
เออ ปลาตัวซ้ำพี่ละแม่ปลานิ่นซ้ำสามนิ้วแล้วฟูงลางเงินผมไปเบิ่งห้อย
ไกลอยู่เนาะ
ผมไปเบิ่งห้อยแขวมันกัดอ่ะ
เพิ่นลงไปอาบน้ำเพิ่นลอยเลยเห็นมันได้หันเนาะสวดปั๊บอยู่
เออมันปลามันหลายแล้วมันก็สิวนสิเวียนเพิ่นจนตัวปลามันบ่ย้านคนเนาะ
เออปลา
ปลาเลี้ยง สิได้ล้อมเบิดแล้วต่อไป
ปลาแบบนี้ ปลาปลานี่กินแบบนี้นะเห็นแต่ปลาข้อกระดูกเท่านั้นเด้นี่
อืม
กินวนแบบนี้ มันไปเก่งนี่มันดึงไปแล้วนี่ เพราะว่ามันฮวกมันตัวใหญ่เด้ มันบ่คือกุ้ง
ยายเพิ่นก็มาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะอีคิวบ่ได้มาอีคิวก็ถ่าอยู่เรือนเพราะว่ามันร้อน เพิ่นสิมานำพ่อเด่นอยู่พ่อเด่นบอกเพิ่นเล่นอยู่ถ่าอยู่หั่น
เออแม่เพิ่นไปแล้วบัดนี้เพิ่นส่งลูกมาให้เบิ่งอะเพิ่นเฮ็ดงานแต่น้อย
ยังบ่ทันเฮ็ดก็สิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะติ
งานแต่เพิ่นไปสมัคร
มาโรงงาน
โอ้โรงงานอันที่มันเฮ็ดเนี่ยอ๋อ
เออเดี๋ยวจะเขา
โอ้ร้อนซ้ำ
จะเขาถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งอยู่
เออ
เพิ่นถ่ายคลิปมาให้อยู่
ผัวมันได้บัดนี้ผัวมันไปอยู่น้อย
บ่เด้อ
เขาไม่ได้ไปนำกันเนาะ
บ่เด้อ
เขาเลิกกันเนาะ
บ่ เขาสิหาทางไปนำกันล่ะ
โอ้หาผู้นั้นไปก่อน
คน อือผู้นั้นเข้าง่ายเด้
โอ้
ผู้นี้เขาก็สิหาทางไปนำกันล่ะ
อืมอืม
ไปผู้หนึ่งไปอยู่ซะก่อนผู้หนึ่งไปนำโกน คันจะไปพร้อมกันเลยคันดวงบ่เรียนก็ไปพร้อมกันบ่ได้
มันอยากให้เอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่แล้วล่ะอยู่ขวัญมันเว้าจะตัวว่า ฟัง
วันนี้ก็สิ โอ้จะมันอยากไล่เว้ย
เอารถเฮาก็แบบนี้ล่ะเด่น
เฮาบ่
เราบอกให้บักอย่าเฮ็ดท่อให้เอาท่อมันมา
บ่บ่ดังแฮงปานนี้ดอกของเจ้าน่ะ
ใส่ให้กูดูว่ามันดังเอาคักเอาแน่เพิ่นเอิ้นใส่ก็บ่ได้ยิน
โอ้บ่ได้ยินแล้วมันบ่ดังแฮงปานนั้นดอกอันนี้ดังแฮงกว่าผมฟังอยู่มันบ่ดังแฮงปานนั้นดอกมันก็ดังธรรมดาของมันนะ
แม่หันเพิ่นเอิ้นใส่แม่หันเขาแม่ป้าบ้านผู้งามหันพวก เอฟ ซี พวกหยังเอิ้นใส่บ่ได้ยินเลยเขาคิดว่ากูท่าไหนแล้วเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาเสียงรถเขาก็เข้าใจอยู่ดอกเจ้าก็ได้
ย่านนี่นะ
บ่ <laughs> ย้านหยังคนขับรถผู้ใดว่าสิได้ยินจนเสียงข้อยก็บ่ได้ยินตินี่
จนว่าอีแววเพิ่นเอิ้น มาเจ้าพุ่นว่าว่าซั่นโอ้ยอีหล่าเอ้ยบ่ได้ยินคน
ซี้ใส่หูเจ้าของรถบ่ได้ยินเสียงรถว่าซั่น
ก็เลยอัน
เจ้าเจ้าตู่เจ้าอย่าเข้าใจว่าข้อยหูหนวกเด้อว่าซั่นตั่ว ข้อยบ่ได้ยินอีหลีเสียงรถมันดังเจ้าว่าจั่งซี้ตั่ว
แจกเข้าหูแม่พุ่นว่ะ
เออ
หัวแหละบาดนี่หั่นแม่ก็กลายไปร้านก๋วยเตี๋ยวหั่น
อืม
เนี่ยมาถ่ายอันบ้านทำเต่านำมันนะกับโรงเรียนนำมันนะ
เออ เออ
โอ้อันกับไอ้ เบาคิดแล้วอันร้านข้างโรงเรียนอันทางขึ้นไปจากทางลงไปตรงไปแล้วเลี้ยวหน่อยนึงก็โรงเรียนน่ะนะ
เออ
เพิ่นตั้งร้านใหม่ก็ตัดสุดนะ
อืม
ลูกเขาลุงร่อนได้เมียสั่ง ตัดสุดงามเอาไปให้ รีวิวให้
อืม
แล้ววันนี้อีกกลางเดือนนี่แหละสิ้นเดือนนี้กลางเดือนหน้านี่แหละ เขาตัดแล้วเขาให้ไปรีวิวให้
อืม นั่นแหละ
กับแรงเฮากับไปผู้แลไปหาบอนวิวดีๆเพื่อ หาถ่าย
พากันอารมณ์ดีๆบ่ขึ้นมาง่ายบ่เนี่ย
เออจังน้อยไปเลยพ่อแจวจังน้อยผู้ละไป
ไป ผมผมสิไปเบิ่งอันนั้นนั่นเด้อไปเบิ่งเฮ็ดตอนเฮ็ดแนวกินนำ
เออ
เอาเอาบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องคลิปหน้า
เพราะว่า แม่อยากกินแจ่วปลาสันดอก
คลิปหน้าจะพ้อกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เขียดก็กินได้เขียดลายกะ
คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้พ่อเด่นฮ้อนแดดหลายพ่อเด่นบ่ทันนึ่งฮอดข้าวเด้ยากเวียกหลาย
อืม
สิเมียนึ่งข้าวก่อนเด้อ
เออบักเตี้ยมันก็นึ่งอยู่หั่นล่ะมันนึ่งอยู่หั่นล่ะ
ครับสวัสดีครับพ้อกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ